รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ การศึกษาไม่เหมือนการทำถนนที่ทำเสร็จปุ๊บเห็นผลทันที แต่การศึกษาคือการปลูกฝังความรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยชรา วันนี้เราจะมาฟังนายณัฏฐพล ทีปสุวรรณกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นปีที่สอง ว่าเขามีแนวทางขับเคลื่อนการศึกษาของชาติอย่างไร เราไปฟังกันค่ะ
แผนการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยยึดตามยุทธศาสตร์ของชาตินะครับในการสร้างคนให้ตรงกับทักษะความต้องการของตลาดนะอันนั้นคือจุดอ่อนที่ในอดีตเราไม่สามารถเอา Data หรือว่าข้อมูลเนี่ยเอามาใช้ประกอบในการตัดสินใจหรือการวางแผนทั้งโรงเรียนสายสามัญแล้วก็สายอาชีวะ ถ้าหากเราเห็น skill gap หรือว่าช่องว่างทางทักษะอาชีพอย่างชัดเจนเนี่ยเราก็จะสามารถ customize หรือว่าสร้างหลักสูตรที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ซึ่งในอนาคตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมาก อาจจะปีเดียว สอง ปีก็มีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ฉะนั้นระบบการศึกษาไทยต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะยึดอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ ถ้าหากว่าโลกมีความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่เราได้เห็น คุณครูมี ความสามารถในการใช้ ดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับในช่วงโควิด เราก็ต้องผลักดันต่อในการใช้ ระบบดิจิทัลเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาผสมผสานทั้งในเรื่องของการปรับหลักสูตรการเรียนการสอน การประเมินนะครับ การวัดผลนะครับ การเก็บข้อมูลต่างๆ ทั้งคุณครูและก็นักเรียน ฉะนั้นเป็นโอกาสที่เราจะเอา ระบบต่างๆเนี่ยครับมา ผสมผสานในการขับเคลื่อนการศึกษาไทย การขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นเรื่องการผลักดันด้านอาชีวศึกษา ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เราก็พยายามจะทำศูนย์แห่งความเป็นเลิศนะครับ หรือว่า Excellence Center ในวิทยาลัยต่างๆนะครับ ปีนี้คงเป็นปีที่เราต้องปรับงบประมาณในการลงทุนมาเพื่อสร้าง Excellence Center หรือศูนย์แห่งความเป็นเลิศทางด้านอาชีวะเนี่ยให้มีความ เข้มข้นส่วนการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ต้องมีการผสมผสานนะครับ การพัฒนาเด็กๆให้มีความคุ้นเคยกับอาชีพที่เปลี่ยนไปนะครับ อาจจะมีการเบนความสนใจจากภาคสามัญมาเป็นเป็นอาชีวะมากขึ้น ทางกศนเนี่ยคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราอาจจะมองกศนเหมือนกับเป็นการเติมเต็มการศึกษานะครับแต่วันนี้ผมมองกศนเป็นการพัฒนาทักษะอาชีพนะครับที่อาจจะขาดแคลนอาจจะเป็นที่ต้องการอาจจะเป็นอาชีพที่ทันสมัยนะครับไม่จำกัดอายุเป็นเรื่องที่เราต้องพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตผ่านกศนให้ได้ครับ ความสามารถเฉพาะตัวของของเด็กๆนะครับทั้งพรสวรรค์แล้วก็ความชอบของนักเรียนเราต้องพยายามหาจุดแข็งของนักเรียนหรือว่าความชอบของนักเรียนเนี่ยให้เจอ โดยเร็วที่สุดนะครับ เเร็วเท่าไหร่เนี่ยเราก็มีโอกาสในการพัฒนาเขาได้เร็วเท่านั้นนะครับในการที่เราเจอความต้องการหรือความสามารถเฉพาะตัวของเด็กๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาช่องทางที่จะพัฒนาให้เขาอยู่ในกลุ่มคนที่มีทักษะใกล้เคียงกันเรียนรู้ผ่านกระบวนการหรือว่าสถานศึกษาที่มีความสามารถในการพัฒนาทักษะของเขาผมว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างกันเราไม่สามารถเอาไม้บรรทัดอันเดียวนะครับมาวัดความสามารถของเด็กทุกคนเหมือนในอดีตได้แล้วนะครับวันนี้ความต้องการด้านอาชีพต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปการแนะแนวก็ต้องมีความเข้มข้นมีความหลากหลายนะครับมีความทันสมัยทำให้เด็กๆสามารถมองเห็นอนาคตนะครับแล้วก็มีความอยากที่จะทำอย่างอื่นนอกเหนือจากการเป็นหมอเป็นวิศวะหรือว่าเป็นข้าราชการเท่านั้นครับ สรุปนะครับการศึกษาของชาติของประเทศไทยเนี่ยต้องมีความยืดหยุ่นครับมีความเข้าใจในความต้องการของตลาดตอบโจทย์ทักษะที่ต้องการของโลกเพื่อสร้างคนที่มีความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลกได้วันนี้เราไม่สามารถเดาได้เลยว่าอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยอาชีพที่เป็นอาชีพที่สำคัญคืออาชีพอะไรหรือว่าในความต้องการของธุรกิจต่างๆอะไรจะไปเป็นความต้องการที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เราต้องการสร้างคือให้เด็กมีความคล่องตัวมีความพร้อมในการปรับตัวไม่ว่าสถานการณ์ใดจะเกิดขึ้นไม่ว่าความต้องการจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเขาต้องสามารถยืนอยู่ได้แล้วก็แข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และนี่ก็คือครูตั้น ณัฏฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ